เก็บเงียบ 20 ปีได้กอดลูกปีละครั้ง เปิดบ้านรุ่งสุริยา แท้จริงมีลูกภรรยาก่อนดัง แต่ต้องปิดไว้เพื่อปากท้องครอบครัว หากพูดถึงชื่อนักร้องลูกทุ่ง รุ่งสุริยา เชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดี แต่ช่วงหลังๆ มานี้เจ้าตัวหายหน้าหายตาไปจากวงการ จนแฟนๆ แทบจะลืมหน้ากันเลยทีเดียว รุ่งสุริยาได้มาเปิดใจผ่านทางรายการ ถึงประเด็นที่ว่าเคยตกอับ ไม่มีเงิน ต้องผันตัวไปเป็นพนักงานขายตรง กว่าจะมีวันนี้ 30 กว่าปีที่แล้วเห็นว่าลำบากมาก เข้าวงการตั้งแต่อายุ 17 ปี แล้วก็เข้ามาโดยการประกวดร้องเพลง เดินสายประกวด ทางบ้านมีพี่น้อง 7 คน แล้วเราก็เป็นคนสุดท้อง ตอนนั้นประสบความสำเร็จในวงการเลยไหม ไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าอันแรกเลยคือผมคิดว่ามันคงไม่ถึงเวลา แล้วสองก็คือเราคงยังไม่ได้ลำบากหรือว่าผ่านอุปสรรคอะไรที่มันหนักๆมา แล้วทำให้เราดังเลยมันก็ไม่น่าจะใช่ มันสำเร็จง่ายเกินไป ถามว่าความลับที่เก็บไว้ 20 กว่าปี รุ่งสุริยาเล่าว่า คือเรามีครอบครัวมาก่อนมีลูกมีภรรยามาแล้วก่อนที่จะดัง ซึ่งตอนนั้นที่เราทำเดโมครั้งแรกไม่มีใครรับเลยครับ ผมเคยทำเพลงมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเจ้าของค่ายเขาไม่รู้ว่าเรามีครอบครัวแล้ว ซึ่งกำลังจะเซ็นสัญญา ผมแบบคิดหนักมากว่าเราจะบอกเขาดีไหม พอถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรามีครอบครัวไปมันเหมือนเป็นกฎของเขา แต่อะไรที่ไม่สามารถจะบอกได้ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือนักร้อง ย้อนไป 25 ปีก็เลยเลือกที่จะบอกกับทางค่ายก่อน บารมีครอบครัว เฉพาะค่ายเท่านั้น พอดังแล้วไม่สามารถบอกใครได้ รุ่งสุริยาบอกว่าไม่ได้โทษใครเลยนะ เพราะเราอยากเปิดแต่เราไม่สามารถเปิดได้ ซึ่งตอนนั้นเหมือนเป็นกฎของทางค่าย ที่ถ้าบอกไปแล้วชื่อเสียงหรือกระแสมันจะลดลง ผมก็เลยงงและมันค้างอยู่ในใจแต่เราก็ต้องยอมรับ ซึ่งตอนหลังก็ต้องหลบๆซ่อนๆ ปีแรกไม่ได้เจอเลย โทรคุยนานๆครั้ง ตอนนั้นลูกคนโต 3 ขวบแล้ว ซึ่งตอนนี้มีลูก 3 คนแล้ว เก็บไว้เป็นความลับแล้วอยู่กันยังไง รุ่งสุริยาได้ตอบว่า ตอนนั้นผมก็อยู่บริษัท ซึ่งครอบครัวก็อยู่ใกล้กันอีกที่หนึ่ง ผมอยู่ลาดพร้าว และครอบครัวอยู่เกษตร มันไม่ได้ไกลกันแต่มันดูเหมือนไกลกันมาก แต่เป้าหมายของเรามันคือความฝันที่ต้องดูแลครอบครัวหลายชีวิต เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ปีแรกก็โทรหากันนานครั้ง แต่ไม่ได้เจอกันเลย ผ่าน 1 ปีผ่านไปก็ให้ทางบ้านไปหาได้ปีละครั้ง ขอเปิดตัวลูกชายรุ่งสุริยาครั้งแรก ลูกชายรุ่งสุริยาบอกว่า เราก็ทำเพลงเดินตามรอยพ่อ แต่ลูกทุ่งได้นิดหน่อย จัดถนัดสตริงมากกว่า ซึ่งเพลงนี้ได้อาจารย์ท่านหนึ่งเขียนให้